สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการสอนเกี่ยวกับ Google Trend Google Ads แล้วก็ Google Alert กันนะคะ วันนี้นะคะ keyword ของเราก็คือ ศูนย์ความงามไอริสนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Google Trend นะคะ Google Trend นะคะ เป็นเว็บไซต์ของ Google ที่ให้บริการตรวจสอบความนิยมของคำค้นหาหรือเว็บไซต์ในช่วงเวลาที่กำหนดนะคะ โดยสามารถแบ่งข้อมูลแบ่งย่อยออกตามเขตแดนได้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะคะ อันนี้มันจะเป็นหน้าตาของโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวเราป้อน keyword ของเราไปนะคะ วันนี้เราทำเรื่องเกี่ยวกับศูนย์ความงามไอริสนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวป้อนไปว่าไอริสนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนทวีปได้นะคะ ตอนนี้เป็นประเทศไทยอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะสามารถเลือกเดือนที่ผ่านมาได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาเดือนไหนกำหนด สามารถกำหนดเองได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่นะคะ มันก็จะมีบอกหมดเลยหมวดหมู่ต่างๆนะคะ แล้วก็ค้นเว็บค่ะอันนี้ อันนี้ก็จะสามารถค้นรูปค้นข่าวข่าวสารได้นะคะ ค้นต่างๆได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เป็นอันนี้เป็นครีมไอริสนะคะ อันนี้นะคะคือการเปรียบเทียบเมื่อ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาของเรานะคะ เส้นสีฟ้านี่ก็จะเป็นการเปรียบเทียบไอริสนะคะ แล้วก็เส้นสีแดงนี้ก็ครีมไอริสค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าอันดับนะคะ อันดับการจัดเรียงของภูมิภาคย่อยนะคะ ของไอริสนะคะ ลำดับ หนึ่งถึงห้า นะคะ ก็จะมีสุราษฎร์ธานีอยู่ลำดับที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็นนทบุรี นครนครปฐม ปทุมธานี แล้วก็กรุงเทพนะคะ อันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มันก็แค่เป็นลำดับการเปรียบเทียบนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเปิดธุรกิจใหม่นะคะ แล้วก็ยังไม่ทราบว่าจะเปิดเกี่ยวกับอะไรดี เราสามารถเข้ามาดู Google Trend ได้เลยนะคะ เพราะมันจะบอกลำดับของคำที่เราค้นหาคำนิยมของที่เราค้นหาเยอะนะคะ ว่าอันไหนคือมีคนค้นหาเยอะแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับ ไลน์ โอ เอ นะคะ สินค้าของเราจะเป็นศูนย์ความงามไฮริสสยามนครินทร์นะคะ แล้วก็ทางเราจะมี Google Trend Google Ads แล้วก็ Google Alert ที่เข้ามาช่วยในการขายสินค้าของเราค่ะ หรือมาช่วยโปรโมทสินค้าของเรานะคะ ส่วน Google Alert จะเป็นเกี่ยวกับการแจ้งเตือนข่าวสารในตัวสินค้า Google Ads จะเป็นตัวสินค้าที่นำไปแสดงในเว็บหรือ ไลน์ ให้เกิดความน่าสนใจและความดึงดูดของสินค้าเรานะคะ ในส่วนของ Google Alert นะคะ เป็น Google เกี่ยวกับการแจ้งเตือน การแสดงอัตโนมัติ เป็นการเลือก สมมติเราพิมพ์ไป ไปว่าศูนย์ความงามไฮริสนะคะ มันจะเป็นการแจ้งเตือนเกี่ยวกับสิ่งที่เราติดตามในการสั่งซื้อสินค้า การติดตามข้อมูลจาก ไลน์ โอ เอ ล่าสุด และจะมีเกี่ยวกับ เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่น มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ไอริส ตรงนี้ค่ะ เป็นศูนย์ความงาม ศูนย์ให้บริการมีสาขาไหนบ้าง มีเกี่ยวกับอะไร อย่างเช่นการรักษาสิวไฮริส ศูนย์ความงามไฮริสอุบล มันก็จะสามารถขึ้นมาเกี่ยวกับการแจ้งเตือนดังกล่าวนะคะ ว่าจะมี สินค้าที่ไหนบ้าง ที่มีการค้นหา บ่อย มีการแจ้งเตือนบ่อยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของ Google Ads นะคะ Google Ads เป็นบริการที่โชว์ตัวสินค้าในการดึงดูดสินค้านะคะ เราคลิกไปที่เริ่มเลยนะคะ มันก็จะแสดงเป้าหมายหลักในการโฆษณานะคะ จะมีสามตัวให้เราเลือก การรับโทรเพิ่มขึ้น การเพิ่มยอดขายในเว็บ หรือการลงชื่อสมัครใช้ ให้บริการเดินทางที่ที่สถานที่ตั้งจริงมากขึ้น แล้วก็จะกดให้ลูกค้าเดินทางมาที่สถานที่จริงมากขึ้นนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อธุรกิจของเรานะคะ อันนี้ธุรกิจของเราก็จะพิมพ์ชื่อว่าไฮริสนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ของเรานะคะ ไฮริส ดอท คอม ค่ะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็กดถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าให้เราเขียนโฆษณานะคะ ว่าเราต้องการจะให้โฆษณาเกี่ยวกับอะไร ก็จะเป็นศูนย์ความงามไฮริส สินค้าของไฮริส ที่ตั้งราคาสินค้า เวลาการให้บริการนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือก keyword ได้นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าต้องการจะให้เป็นทรีทเมนต์บำรุงหน้า แล้วก็เราก็กดถัดไปค่ะ ก็เลือกที่อยู่นะคะ สงขลาค่ะ ก็กดถัดไปค่ะ อันนี้เป็นการตั้งงบประมาณนะคะ เราสามารถปรับได้ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นการตัวเลือกงบประมาณแบบนี้เขาก็จะใส่มาให้เรามีรายละเอียดเลยนะคะ แต่เราเลือกป้นเองนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ มันก็จะขึ้นให้เราตรวจสอบแคมเปญของเรานะคะ แล้วก็ตรวจสอบว่าของเราถูกต้องหรือไม่ แล้วก็กดถัดไปค่ะ มันจะขึ้นให้เราชำระเงินนะคะ Google Ads เป็น Google ที่ ต้องชำระเงินนะคะเรียกง่ายๆคือเป็นบริการที่ให้การนำเสนอเกี่ยวกับสินค้า ไลน์ โอ เอ ที่จะ แสดงบนเว็บ เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการโฆษณาเพื่อให้ลูกค้าเห็นสินค้าของเรา จากการโฆษณาสินค้าแล้วก็กดจากโฆษณาเข้ามาสั่งซื้อสินค้าของเรานะคะ ก็จะมีหลังจากนั้นก็จะมีการแจ้งเตือนใน ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะ Google Ads ต้อง สร้างด้วยการชำระเงินนะคะ เนื่องจากเป็นโปรแกรมอัตโนมัติค่ะ วันนี้ทางเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ